ครับท่านครับขณะนี้นะครับพี่น้อง ทางกรรมการหมู่บ้านนะครับบ้านดอยเทวานะฮะ ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ก็กำลังทำงานกันอย่าง ร่วมแรงแข่งขันนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาที่ที่นี่ครับ หนองผำครับอยู่ บ้านดอยเทวาครับ ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายครับ ทุกๆปีฮะพี่น้องชาวบ้านก็จะมีการหารายได้นะครับ จากการจับป่าในหนองน้ำเนี่ยนะครับ ในพื้นที่หกสิบกว่าไร่เนี่ยฮะ เพื่อเอาไปขาย ขายแล้วนำเงินเข้ามาเป็นกองทุนในการพัฒนาหมู่บ้าน จัดสวัสดิการต่างๆของชุมชนนะครับ ซึ่ง ทุกๆปีผมก็มาเยี่ยมที่นี่นะฮะแล้วก็ มาถ่ายทอดเรื่องราวให้ท่านได้ชมนะฮะทาง ทางเพจทาง YouTube ทางนี้นะครับก็ขณะนี้นะฮะก็กำลัง ดึงอวนนะฮะเพื่อที่จะ ดึงไล่ปลาให้มารวมกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะจับปลา ใส่กระชังไว้แล้วก็ให้แม่บ้านเอาไปขาย สถานที่ขายก็ขายตัวนี้แหละครับหรือว่าถ้าเหลือก็จะไปขายที่ตลาดในชุมชนในหมู่บ้านนะครับ นั่นเลยครับวันนี้ผมพาท่านมาดูบรรยากาศของพี่น้อง ความสามัคคีของพี่น้องชาวบ้านที่บ้านดอยเทวานะฮะทำงานเพื่อเพื่อชุมชนแต้ๆเลยครับเอาไปดูดูกันดีกว่าครับ
บอกเขามาค่ะว่านั่นน่ะ
หนองผำ เป็นชื่อของอ่างเก็บน้ำของชุมชน บ้านดอยเทวาหมู่ที่สิบแปด ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย นอกจากหนองน้ำแห่งนี้จะเป็นแหล่งน้ำเพื่อการบริโภคอุปโภคโดยผ่านระบบประปาของหมู่บ้าน ใช้ประโยชน์ทักษะหมู่บ้านแล้ว หนองน้ำแห่งนี้ยังเป็นแหล่งอาหารโปรตีนของชาวชุมชนตำบลแม่ข้าวต้ม รายได้จากการจำหน่ายปลาก็จะนำเข้าเป็นกองทุนของชุมชน สำหรับจัดเป็นสวัสดิการ การพัฒนาของชุมชนต่อไป จึงนับได้ว่าเป็นการปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นประเพณีทุกๆปี ที่ได้มีการจัดกิจกรรมหาปลา ขายในครั้งนี้ ทุกครัวเรือนจะหยุดงานมาช่วยกันลากอวน ต้อนปลาเพื่อไปรวม กลุ่มกันที่มุมใดมุมหนึ่งของแหล่งน้ำ และก็จับปลาใส่กระชัง และจัดจำหน่ายให้กับผู้สนใจ เพจคนเหนือครับ พาท่านไปชมการร่วมแรงแข่งขัน จับปลาในหนองน้ำ ที่ชื่อว่าหนองผำ แล้วก็จัดจำหน่ายเป็นรายได้เพื่อจัดสวัสดิการของชุมชนณ ที่บ้านดอยเทวาหมู่ที่สิบแปดตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
พื้นที่ทั้งหมดของหนองผำนี่มีอยู่หกสิบสามไร่ครับหกสิบสามไร่
ใจประโยชน์อย่างพ้องนอกจากหาปลาแล้ว
ก็ใจผลิต ประปาในหมู่บ้านนะครับผลิต
กี่หมู่บ้าน
ก็มี สามหมู่บ้านนะครับหมู่สิบแปดแล้วก็หมู่สิบสองและหมู่ห้าบางส่วน
อ๋อประปา อืมประปาประปามีมีน้ำตลอดใจตลอดปีก่อน
นะครับ มีตลอดปีครับบ่มีแห้งครับ
อ๋อหมายหมายถึงถ้าเป็นหน้าแล้งก็ยังใจได้อยู่ยังมี
ตอนนี้ก็แล้งสุดๆแล้วกันยังยังมีมีน้ำใจอยู่ครับเพียงพอตลอดปีครับ
ยังสุดๆแล้ว แล้วด้านการเกษตรแล้วไปใจจะได้ห้อง
ด้านการเกษตรก็ ในช่วงหลังนี่ปีสองปีนี่บ่ได้บ่ได้ปล่อยน้ำไปให้เกษตรกรเพราะว่า
อ๋อ
น้ำน้ำบ่พอเนาะ
อ๋อ
ครับถ้าตามตะกอนก่อนนี่ถ้าน้ำเพียงพอเขาก็จะปล่อยให้ไป
อ๋อ
ทำลงทำนากันนะครับ
อ๋อเป็นป๊อก
ครับวันนี้หมู่สิบแปดนะครับก็ได้ เอาป่าออกนะครับเพื่อ นำเงินมาพัฒนาหมู่บ้านนะครับ วันนี้นัดพี่น้องชาวบ้าน มาช่วยกันนะครับคือเป็นหนองของหมู่บ้านนะครับ ทุกๆปีเขาก็จะ หาเงินเข้าหมู่บ้านไว้พัฒนาหมู่บ้านของหมู่สิบแปดนะครับทุกๆปีนะครับแต่วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับปีหนึ่งก็จะทำอยู่สักครั้งสองครั้งนะครับเพื่อ ให้ได้เงินมาพัฒนาหมู่บ้านพอประมาณนะครับครับ
ปีแล้วได้เท่าไหร่
ปีแล้วก็ได้ประมาณ แสนปลายนะครับ
ขายแล้ว
ครับแสนแสนกว่าบาท
เอาเงินเอาเงินไปยากจะได้ก็
เงินนี่ก็เอามา ไว้พัฒนาหมู่บ้านเป็นของกลางของหมู่บ้านนะครับ สิ่งต่างๆใช้จ่ายสปะในหมู่บ้านบอกว่าจะเป็น งานกีฬางาน ต่างๆหรือว่า ทำโน่นนี่นั่นซุ้มประตูซุ้มป้ายอย่างต่างๆนะครับของหมู่บ้านแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีเงินเหลืออยู่นะครับ แต่ก็จะหาเพิ่มไว้สำรอง ครับ
ได้ได้ได้ปล่อยปลาทุกปีก็
ครับป่านี่ปล่อยทุกๆปีครับปีแล้วก็ปล่อยไป หลายหมื่นตัวเหมือนกันนะครับซึ่งก็ได้ไปซื้อตึงป่าบึกป่านินป่าในป่า ยีซกนวลจันทร์นะครับมาปล่อย เป็นจำนวนนักนะครับปล่อยทุกๆปีนะครับหลังจากที่เขาได้ป่าแล้ว เขาเอาป่าออกขายแล้วเขาก็ ในส่วนหนึ่งเขาก็ได้นำไปซื้อลูกป่ามาปล่อยนะครับครับ
ก็ก็คนที่มาช่วยกันในเป็นกรรมการก็ครับ
ทั้งหมดบ้านครับ
หรือบ้าน
ครับครับพี่น้องชาวบ้านตัว
มาช่วยกันโดยโดยบ่มีค่า
บ่มีค่าแรงบ่มีค่าใช้จ่ายอย่างครับ
แต่ว่าเออแต่ว่าเอ่อป่านี่ต้องเป็นกองกลางมันก็
ครับป่านี่เป็นของหมู่บ้านเป็นของกลางนะครับ
เอาไปเอาขายที่ไหน
ก็ ส่วนใหญ่แล้วคนจะมาซื้อตีตีหนองเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ถ้าหากว่า มันนัก มันนักตี ตีหนองนี่ คนตีมาตีหนองนี่ได้ซื้อ มันเหลือแล้วก็จะนำไปขายยังตลาดครับครับ
แล้วหมู่กรรมการที่มาช่วยจับนี่มีสิทธิพิเศษอย่างก็เช่นขายปลาซื้อปลาได้ราคาถูกอีกหรือจะ
ก็ ก็บ่มีสิทธิพิเศษอย่างนะครับแต่ว่า
ไม่ใช่อย่างเลย ช่วยกันมาได้มาได้
เจอกันมาได้บ่ได้ถ้าหากว่า ป่ามันมีจำนวนเพียงพอที่ คนที่มาซื้อแล้วมันมีจำนวนเพียงพอแล้วเขาก็จะจัดนาทีทองนะครับเพื่อ ขายกึ่งราคานะครับให้คนที่มารวมมาช่วยกันนะครับได้ซื้อไปนะครับ
กี่วันฮะ
ก็
ปล่อยเป็นจับจับกี่วัน
ก็วันนี้ วันเดียวครับแล้วก็อาจจะเป็นวันที่สิบ สิบวันเสาร์ที่สิบหน้านี่แหมสักวันหนึ่งนะครับวิธีการจับนี่คือใจอวนนะครับที่อวนห่างๆนะครับเป็นอวนอวนดัง นะครับลากลากแล้วที่นี่ก็ ไปถึง ไปถึงตี มันต้อมแล้วเขาก็ใจอวนแหมตัวนะครับบกแล้วก็ ลากขึ้นนะครับ
ต้องกลางใจกลางกลางหนองแล้วก็
ปุ่นนะครับมุมปุ่นครับมุมตรงที่ทำกระชังไว้ปุ่นนะครับ
อืมเราไปถึงไหน
นะครับจะลากไว้ตึกกลางนี่บ่ได้ลากไปกลางนี่แล้วก็อ้อมนะครับ
ใจใจใจอย่างใจใจอย่างต่อจากเราอ้วนเข้าไป
ก็จะใจอ้วนนี่แหละครับ
อ้วนนี่แหละ
ใจอ้วนนี่แหละครับเพราะว่ามันมียาวเพราะว่าเขาทำอวนขึ้นมาใหม่
ป่าป่ามันจะติดตะข่าย เอา
ป่ามันจะต้อมไปครับต้อมต้อมต้อมไปแล้วก็ใจอ้วนปนปกความกำหนึ่งนะครับ
โอ้กำหนึ่ง
ครับผม
จับแล้วก็ยับใส่เรือ
ครับก็ยับใส่กระชัง
ใส่กระชังใส่กระชัง
แล้วกระชังแล้วก็
เตรียมขาย
ขายนะครับคือเป็น
ใครเป็นคนขายใครเป็นคนขายในบ้านกัน
ก็แม่บ้านนะครับแม่บ้าน
เบิกละกับเบิกละ
ต้านาเป็นต้านา ช่วยเป็น เอาปลาออกที่หนองผำเนี่ย หนีมัน มันมีว่าฟังจักอะ
เดี๋ยวเก็บฝาน้อยออกก่อนเก็บฝาน้อยออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บฝาน้อยก่อนเก็บฝาน้อยก่อน เก็บฝาน้อยก่อน เก็บฝาน้อยก่อน เอาฝาน้อยออกก่อน เก็บฝาน้อยก่อน
โอ้ ฮะ โอ้ โอ้ มาแล้วเหรอ มาเจ็บ ครับโอ้ปลาบึกหลายตัวโอ้มานี่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยก่อนเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวก่อนเก็บฝาน้อยก่อนเก็บฝาน้อยก่อน เอาล่วงกลางได้ก็ล่วงเลยก่อนเอาฝาน้อยฝาน้อยก่อน ล่วงกลางเลยล่วงกลางเลย มันมาใกล้
ตัวนี้สามสิบกว่าโล
เข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหน
อ้าวอ้าว ได้แล้วได้แล้วพูดตัว สามตัวได้แล้ว นี่นี่ หลอกด้วยระวังนะ โอ้
ระวังเงี้ยงเด้อระวังเงี้ยงเด้อ เอาใส่เข่งนี่
ตัวนี้นะ มักแล้วครับพ่อ
ลากลากไปปุ่นก็ได้เลย
เนี่ยเนี่ยมาได้มักเลยนี่
พอหัวพอหัวเชือกแข่งเด้อ วางเด้อ วางหัวคืนมาเด้อไปปุ่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชือกเส้นเดียวกันเนี่ย
มามา
มันมีคนเลิกอย่างเชือก มาแหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเอาเหงือกมาฟ้ากันเลย
โอ้ไปมัดหางไปแปะจะได้ โอ้ หางนะ มัดหาง โอ้มัดหางไปแปะมันจะได้เลย โอ้ ยเนาะ มาดูปลาที่เปิดขายกันวันนี้นะครับ ก็จะมีปลาหลายอย่างเนาะ ถ้าปลานิลหรือปลาไหนเนี่ยกิโลกิโลละหกสิบบาทนะครับ ปลาสวายปลาจีนนี่กิโลละสี่สิบ ปลากระโห้ปลาบึกใหญ่นี่กิโลละเจ็ดสิบนะฮะแล้วก็ปลาตะเพียนนี่กิโลละหกสิบบาทครับ อันนี้คือราคาที่ซื้อขายกันตรงนี้นะครับเนาะ ที่จับมาจาก หนองน้ำใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็จะ เป็นปลาสดๆไม่เอี่ยมนะฮะ ก็ยังดิ้นดึกๆๆอยู่แต่ใสๆอยู่นะฮะก็คืออันนี้คือราคาที่ขาย อ่าที่หนองหนองน้ำนี่นะครับ เชิญเลยนะครับทุกท่านครับ ถ้าท่านสนใจอยากได้ปลาไปประกอบอาหาร หรือไปขายต่อหรืออย่างก็แล้วแต่ครับ มาที่นี้ได้เลย ที่ต่อสอบถามได้ตีเบอร์โทรของปหลวงที่ผมให้ไว้ ในในคลิปนี้นะครับ
ใด
หยุดกันหยุดกันขอท้ายกัน ขอท้ายกันขอท้ายกัน ครับนี่ก็คือ ใหญ่เลย
ไปไปต่อตรงนี้
โอเค
นั่นมันมันมีอังกี่ตัว พี่พี่นะป่านนี้นะพี่ยา เฮ้ยร้อยแล้วก็ลงมาลงมา ไอ้เอาปนี้สองตัวว่าจ้างเขาเขากำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องฟังได้หมด
ฮะ
นี่ปลายังครับ
ปลาจีนครับ
ปลาจีนล่ะ เอาไปยัดจะได้กิน
อันนี้จะเอาไปต้มสู่หมู จักการ
เอาไปยัดกัน
หมูหาปลานี่กะ
เอาหาปลานี่นะ
ครับครับครับ
ตัวนี้มากี่กิโลกี่สั่งมา
นี่มันจังรั้วไหม
รวมรวมแล้วในเม้นในมีกี่ตัว
อันนี้ประมาณฮะ
ในมีกี่ตัว
แม่ก็หลายตัวอยู่
หลายตัวอยู่
ตัวอยู่ตัวนี้ประมาณกี่โล
ตัวนี้ประมาณสามโลไป
ไปอ่ะไปไหนผู้หมอ เอาไว้ไหนอ่ะ
สามสิบไปเนาะ
สี่สิบปลายพุ่นก็ตัวสี่ห้าสิบพุ่นก็
อ๋ออันนี้ออก
ปล่อยแล้วบ่เออ เดี๋ยวก่อนเอาใหญ่ๆกิน
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะก็เป็นการค้าการขายกันแล้วครับเนาะเขาจับปลาขึ้นมารอบแรกนะฮะรอบแรกนะฮะ ก็เขาได้ปลาใหญ่ปลาบึกตัวใหญ่นะครับ อยู่สามตัวนะฮะแล้วก็ตอนนั้นก็มีปลานิลปลาในปลา ขนาดเล็กลงมานะครับ ซึ่ง พี่น้องชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็
เจ็ดสิบบาท
ขายให้กับคนที่มาเยี่ยมมาชมจำหน่ายอยู่กับตีนี่แหละครับ ก็ราคาถูกๆนะฮะเป็นกันเองป่าสดๆนะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดนี่ก็จะเป็นกองทุนสวัสดิการเข้าสู่ชุมชนนะฮะเป็นกองกลางของหมู่บ้านนะครับ เป็นรายได้ที่จัดหาป่าทุกๆปีนะฮะเพื่อเอานำรายได้เหล่านี้ไปเป็นกองกลางจัดสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือชุมชนพัฒนาชุมชนต่อไปนะครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับเพจคนเหนือฮะผมรายงานจากหนองผำบ้านดอยเทวา ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายครับปีหน้าปะกันไหมครับ